สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ไปป่านะผมก็นานๆจะได้เจอสักทีนึงนะครับ ส่วนมากก็จะอยู่ตามชายป่าใหญ่ๆหน่อยนึงนะครับ หรือว่าบนเขา หรือว่าตามตีนชายเขาอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าอาจจะบางจังหวัดอาจจะเห็นบ่อยนะครับ แต่ทางบ้านผมว่ามันน้อยนะครับผมจะมาเป็นกลุ่มเป็นเป็นก้อนเลยนะครับผมเป็นฝูงเลยนะครับ อันนี้ก็หากินดอก ลูกไม้นะครับผม แต่ที่เห็นนี่คือกินดอกเครือเถาคันนะครับ ผมจะเรียกเครือเครือเถาคันนะครับผมเพราะว่า เวลาเราไปโดนเถามันเนี่ยมันจะคันมากนะแต่นกเขาเป้าเนี่ย กินได้เออนะครับผมไปกินลูกลูกของเครือเถาคันนะครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศที่สวยมานะครับผมเจอนกสวยๆนะครับ นานๆจะได้เห็นสักทีหนึ่ง นกเขาเป้านะครับผม นกเขาเป้าธรรมดานะครับ สีสวยมากนะครับ แล้วก็มีสีเขียวด้วยนะ เนี่ยครับผมกินกินลูกของไอ้เครือเถาคันเนี่ยนะครับ ก็เพิ่งเห็นกินนี่แหละครับผมส่วนมากก็จะกินลูกไทรลูก พวกลูกซ่านพวกลูกอะไรเงี้ยนะครับ พวกไม้ป่าเล็กๆนะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับผมที่คอยติดตามชมคลิปผมตลอดนะครับ สวัสดีครับ